ผมเนี่ยเกือบจะโดนเว็บพนันหลอกซะแล้วนะครับเราต้องบอกว่าเจ้าเนี้ยมีความแสบพอสมควรนะเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังผมเคยบอกอยู่เป็นประจำใช่ไหมครับว่าทางเพจของเราเนี่ยมันจะมีพวกแอปพนันหรือเว็บพนันหรือเกมพนันต่างๆนานา blah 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 นะครับติดต่อมาหาเราเรื่อยๆซึ่งเราก็จะปฏิเสธแล้วก็ไม่ได้รับสปอนเซอร์พวกนี้อยู่แล้วนะแต่ว่าเว็บพนันล่าสุดที่มีการติดต่อเข้ามาเจ้านี้แสบมันมีการพยายามที่จะสับขาหลอกผมเล็กน้อยถึงปานกลางนะ คือเหมือนกับว่าเขาอ่ะจะหลอกจ้างเราให้เราเนี่ยไปโปรโมทเว็บพนันให้เขาเว้ย ตอนแรกเลยนะครับเขาก็ติดต่อมาหาเรานะครับติดต่อมาทาง inbox ที่แหละนะครับแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเราอ่ะโปรโมทเกมไหมเราก็ถามไปว่ามันเป็นเกมอะไรครับซึ่งเขาก็ตอบกลับมาว่าตอนนี้เนี่ยเขายังบอกไม่ได้ว่ามันเป็นเกมอะไรเพราะว่าไอ้เว็บเกมของเขาเนี่ยมันกำลังทำอยู่มันกำลังสร้างอยู่ถ้าเกิดว่าสร้างเสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนึงเราก็นึกว่าแบบเป็นเกมธรรมดาทั่วไปเราก็เลยบอก rate ราคางานของเราไปให้เขานะครับแล้วก็คิดว่าถ้าเขาสร้างเกมเสร็จนะครับหรือว่าทำเว็บเกมอะไรของเขาเสร็จเดี๋ยวเขาก็คงจะติดต่อกลับมานั่นแหละนะครับเวลาผ่านไปเกือบเกือบเดือนจนเขาติดต่อเรากลับมาอีกทีนะครับอ่ะก็มีการ confirm กันนะครับว่าอ่ะเดี๋ยวจะโปรโมทเกมให้ราคางานเท่านี้รูปแบบประมาณนี้นะครับผมก็เลยถามเขาย้ำไปอีกครั้งนึงครับว่าตกลงแล้วไอ้เกมที่จะให้โปรโมทเนี่ยมันคือเกมอะไรเขาก็ cap หน้าจอเว็บของเขาส่งมาให้เรานะครับซึ่งแล้วเขาก็วงมาวงเกมหนึ่งเกมที่อยู่ในเว็บนั้นแล้วก็บอกเราว่าให้โปรโมทเกมนี้ที่มันอยู่ในเว็บนี้นะซึ่งไอตัวเกมที่เขาวงมาเนี่ยก็ดูแล้วไม่น่ามีปัญหาไม่น่าติดปัญหาอะไรนะครับแต่คราวนี้พอผมสังเกตดูดีๆนะคือในหน้าเว็บเนี่ยมันมีหลายเกมครับซึ่งเกมอื่นๆนอกเหนือจากที่เขาวงแล้วก็ระบุมาเนี่ยโอ้โหแม่งเต็มข้อล่อเต็มแข้งมากแต่ละเกมนี่แม่งชัดเจนจ๋าๆเลยครับว่าแม่งเดี๋ยวก่อนนะไอเกมในเว็บนี้เนี่ยส่วนใหญ่นี่แม่งเป็นเกมแบบลักษณะการเล่นพนันทั้งนั้นเลยไม่ใช่เหรอวะมีไพ่บ้างมีบาคาร่ามีสล็อตอะไรของแม่งก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยอะนะครับผมเรียกว่าไงเหลี่ยมอะพยายามหลอกล่อเรานะครับเขาจะไม่ได้ระบุเจาะจงให้เราไปโปรโมทเกมที่เป็นเว็บพนันแต่เขาจะให้เราโปรโมทเกมเกมหนึ่งที่มันอยู่ในเว็บนี้ที่มันอาจจะไม่ได้ดูล่อแหลมหรือว่าเข้าข่ายพนันอะไรสักเท่าไหร่นะอะแต่คือโดยรวมเนี่ยในเว็บนี้ที่เขาส่งมานะครับมันเป็นเว็บพนันนั่นแหละแต่ว่ามันก็มีหลายเกมอะไรกันไปอย่างเงี้ยนะพอเราเห็นว่าสุดท้ายเนี่ยเป็นเว็บพนันชัดๆเลยเราก็เลยบอกเขาว่าเออถ้าเกิดว่าเป็นเว็บพนันเนี่ยเราไม่ได้รับโปรโมทนะครับ <laughs> ก็เลยปฏิเสธเขาไปเขาก็แบบมีท่าทีแบบงอนงอนงองแงนิดนึงครับนึกว่าแบบ confirm งานกับเราได้แล้วแล้วเราแบบจะรับงานแต่คือรับไม่ได้จริงว่ามันเป็นเว็บพนันกูไม่รับเงี้ยประเด็นนะ อ่ะแล้วก็แยกย้ายเงียบหายไปนะคือมันมีเว็บพนันน่ะติดต่อมาหาเราเรื่อยๆแต่เราไม่เคยรับอะแต่ต้องบอกว่าไอ้เว็บพนันที่เคยติดต่อมาก่อนหน้านี้มันมีทั้งแบบขอโปรโมทแบบอ้อมๆแล้วก็ติดต่อขอโปรโมทแบบตรงๆนะครับขอโปรโมทแบบตรงๆก็คือเขาก็จะทัก inbox มาแล้วก็บอกมาเลยแจ้งเจตนารมณ์มาเลยนะครับว่าเอ่อรับโปรโมทเว็บพนันไหม ราคาเท่าไหร่เสนอเขาที ซึ่งพอเขาระบุมาตรงๆว่าเป็นเว็บพนันเราก็จะปฏิเสธไปอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ได้โปรโมทเว็บพนันกับรูปแบบที่สองมาแบบอ้อมๆหน่อยนะครับเขาก็จะมาเชิงประมาณว่ารับโปรโมทเกมไหมซึ่งเราก็ถามว่าเกมอะไรครับเขาก็จะไม่บอกเราตรงๆว่ามันเป็นเกมพนันหรือว่าเป็นเว็บพนันแต่เขาก็จะใช้วิธีส่งเว็บมาส่งลิงก์มานะครับซึ่งไอเว็บหรือลิงก์ที่เขาส่งมาเนี่ยมันก็จะเป็นลิงก์และเว็บของการพนันนั่นเองนะครับผมคือคลิกเข้าไปดูรู้เลยว่าเป็นการพนันอะไรแบบนี้นะมีแต่เจ้านี้แหละที่แบบมีการเหลี่ยมๆนิดนึงครับบอกให้เราโปรโมทเกมเกมหนึ่งที่อยู่ในเว็บนั้นนะครับซึ่งไอเกมที่เขาระบุเจาะจงมาว่าจะให้เราโปรโมทเนี่ยมันอาจจะดูไม่ได้มีอะไรไงแต่เกมอื่นๆที่ไม่อยู่ในเว็บเนี่ยแม่งพนันทั้งนั้นเลยเลยเนี่ย <laughs> มันแสบมากมันปั่นประสาทมากนะพยายามที่จะหลอกล่อให้เราไปโปรโมทเว็บพนันให้เขาอะไรแบบนี้นะ <laughs> แม่งนะเล่าขำๆต่อคือช่องเรานะครับก็จะมีพวกสปอนเซอร์แปลกๆติดต่อเข้ามาหาเราเยอะพอสมควรแต่ถ้าเป็นพวกสปอนเซอร์หรือสินค้าที่เรามองแล้วว่าเฮ้ยมันมันเป็นพวกแบบสปอนเซอร์ที่มีปัญหาหรือสินค้าที่มีปัญหาอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ได้รับอยู่แล้วนะแบบมีแปลกๆเยอะมากพวกเว็บพนันพวกแชร์ลูกโซ่เอ่อบุหรี่ไฟฟ้าหรือแม้แต่สายเขียวยังมีเลยนะผมติดต่อมาหาเรานะ คือสายเขียวเนี่ยถึงแม้ว่าทุกวันนี้มันถูกกฎหมายใช่ไหมเออบรรดาสายเขียวอะไรทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยแต่เรามองว่าไม่ไม่เราไม่ได้เห็นด้วยกับการใช้สมุนไพรสายเขียวอะไรเนี่ยเพราะว่าเราเองก็เป็นคนที่ไม่ดูดไม่ดื่มไม่สูบไม่เสพอยู่แล้วนะครับเราก็เลยไม่อยากจะเป็นตัวโปรโมทหรือว่าไปไปชักจูงให้คนอื่นมา <laughs> มาลองมาลองอะไรแบบนี้นะ เราก็ <laughs> สายโคงสายเขียวเราเราก็เลยไม่ได้รับด้วยนะส่วนเรื่องเว็บพนันเนี่ยต้องบอกว่าต่อให้ได้เงินเยอะที่ไหนคือแบบเคยมีติดต่อมาแบบได้เดือนละเป็นแสนนะแต่ว่าเราเราไม่เอาอ่ะเพราะว่าเรารู้สึกแอนตี้มันนะครับแล้วก็ไม่ได้เห็นด้วยกับกับการเล่นพนันอย่างยิ่งยวดนะการพนันมันเป็นสิ่งไม่ดีอยู่แล้วครับแล้วก็แอปเว็บพนันต่างๆนานาเนี่ยถ้าเป็นไปได้แนะนำว่าอย่าไปยุ่งหรือว่าอย่าไปเล่นเลยจะดีกว่านะเพราะว่าไอ้เว็บพนันเนี่ยเข้าใจไหมครับว่ามันเป็นเว็บของเจ้าของบ่อนนะครับซึ่งเขาเขียนโปรแกรมและเขามีอัลกอริทึมเพื่อที่จะมาหลอกกินตังคนเล่นนะครับผมเข้าใจง่ายๆเลยนะครับเขาเขียนโปรแกรมเพื่อที่จะเอาตังจากคุณอ่ะเขาไม่ได้เขียนโปรแกรมขึ้นมาเพื่อมาจ่ายตังคุณเข้าใจไหมซึ่งการเขียนโปรแกรมเนี่ยมันสามารถล็อกผลได้อยู่แล้วนะครับให้เขาอ่ะให้เจ้าของเว็บให้เจ้าของบ่อนเนี่ยเป็นฝ่ายชนะอยู่ฝ่ายเดียวนะครับคือคุณเล่นไปนะครับในท้ายที่สุดยังไงแล้วคุณก็จะเสียเงินหมดตัวอยู่ดีนะอ่ะเขาก็จะมีวิธีหลอกล่อคุณอะไรกันไปนะผมแต่นั่นแหละครับผมยังไงแล้วคุณหมดตัวแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นเว็บพนันที่มันมีการล็อกผลและเขาต้องการที่จะสูบเงินจากคุณนะ <laughs> เขาคงไม่ทำเว็บพนันเพื่อมาจ่ายตังค์ใครเข้าใจไหมมันเป็นอะไรที่ make sense มากๆนะผมสำหรับบรรดาเว็บพนันเขาเขียนเว็บพนันเขาสร้างเว็บพนันขึ้นมาเพื่อหาตังค์ให้ตัวเองนะผมเขาจะโกงคุณทุกรูปแบบนะครับผมล็อกผลอะไรต่างๆนานานะครับผมนั่นแหละอย่าไปยุ่งอะไรกับการพนันเลยจะดีกว่านะแล้วล่าสุดที่ผมเห็นข่าวคือสยองมากคดีอะไรนะ คดีฆาตกรรมไซยาไนด์นะครับซึ่งเป็นฆาตกรรมต่อเนื่องใช่ไหมครับเป็นการกระทำเพื่อหวังเงินเพราะว่าคนที่เป็นฆาตกรเขาติดพนันแล้วก็เป็นหนี้พนันเยอะแยะมากมายครับจนกระทั่งเขาต้องทำการฆ่าคนเพื่อที่จะได้เงินมานะฮะฆ่าคนโดยมีจุดประสงค์เพื่อให้ได้ทรัพย์อะไรแบบนี้ครับอ่ะก็ได้เงินมาก็วนเวียนอยู่แค่นี้ได้เงินมาไปเล่นพนันเสียฆ่าคนฆ่าคนได้ตังค์ได้ตังค์มาเอาไปเล่นพนันใหม่พอเล่นพนันใหม่เสียอีกก็ไปหาเหยื่อฆ่าคนได้ตังค์มาแล้วก็เล่นมันวนเวียนแม่งโคตรสยองแล้วแบบแม่งเป็นฆาตกรเป็นฆาตกรรมต่อเนื่องด้วยนะผมไม่น่าเชื่อว่าเรื่องแบบนี้แม่งสามารถเกิดในประเทศไทยได้โคตรโหดพูดแล้วขนลุกมากเลยนะซึ่งนั่นแหละเราจะเห็นว่าการพนันเป็นจุดเริ่มต้นของอาชญากรรมด้วยนะคือพอเราเล่นจนหมดตัวแล้วเราเสียตังค์อ่ะถ้าเราอยากจะหาตังค์แบบเร่งด่วนทำยังไงก็อาจจะใช้วิธีสิ้นคิดไปขโมยปล้นชิงวิ่งราวโกหกโกหกคนอื่นหลอกลวงคนอื่นเพื่อยืมตังมาเพื่อหลอกคนอื่นเพื่อให้ได้ตังมาอากลายเป็นมิจฉาชีพอะไรกันไปกลายเป็นแบบอาชญากรรมอะไรกันไปทำร้ายคนอื่นเพื่อให้ได้ตังมาอะไรแบบนี้นะหรือบางคนหมดสิ้นหนทางแล้วครับผมอ่ะฆ่าตัวตายหนีหนี้หนีความผิดอะไรกันไปอีกครับผมนั่นแหละเป็นอะไรที่แบบน่ากลัวมากอ่ะนะก็ประมาณนี้นะผมสำหรับวันนี้ครับก็เล่าเรื่องขำๆนะผมเกี่ยวกับ เว็บพนันนะครับผมในแง่มุมต่างๆนานาที่ที่ผมประสบพบเจอแล้วกันนะ <laughs> ก็หวังว่าจะเป็นข้อคิดดีๆนะให้คนกลัวเว็บพนันนะผมแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันนะไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายอย่ายุ่งเกี่ยวกับการพนัน